ละครสั้น FC เรื่องมนุษย์ต่างดาวมาเที่ยวโลก เป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า คุ้นๆนะเนี่ย มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้ๆในเกมซากุระนี่แหละมีมนุษย์ต่างดาว และนี่ก็คือมนุษย์ต่างดาวของเราชื่อว่าเอวา อยากไปเที่ยวโลกมนุษย์จัง จะไปยังไงดีเนี่ย ขอพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็ไม่ยอมให้ไป ทำไมกันนะ โลกมนุษย์มีอะไร พ่อกับแม่ถึงไม่ยอมให้ไป ยังไง พ่อก็ไม่ยอมให้ไปหรอกน่า อยู่อย่างนี้แหละดีแล้ว ไม่ต้องมองหน้า พ่อไม่ให้ไปเด็ดขาด เป็นตายยังไง พ่อก็ไม่ให้ไป ใช่ไหมแม่ แม่ ใช่ไหม พ่อถาม นั่งนิ่งอยู่ได้ เออ ใช่จ้ะ ใช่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  อย่าไปเลย อยู่โลกเราเนี่ย มันดีที่สุด มีทุกอย่างที่ลูกต้องการเลยนะเอวา อย่าไปเลยลูก เฮ้ย เรื่องนี้เราไม่ต้องคุยกันอีกแล้วนะเอวา ใช่ไหมพ่อ อืม พ่อกับแม่เคยไปใช่ไหมคะ ที่นั่นมันมีอะไร บอกหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากรู้ ถ้าพ่อกับแม่ไม่บอก ก็ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปนอนก่อนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ อะไรของพ่อกับแม่เนี่ย มีอะไรปิดบังกันนะ โลกมนุษย์ มีอะไร ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าโลกมนุษย์มันมีอะไร คอยดูเถอะ ในเมื่อพ่อกับแม่ไม่ให้ ฉันจะหนีไปเอง เฮ้ย อยากไปโลกมนุษย์จัง อยากไปจริงๆนะเนี่ย เอาหน้า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปขึ้นยาน ที่หลังบ้าน ก็น่าจะโอเค ไปเลยดีกว่าแล้วกัน เฮ้ย พ่อคะ แม่คะ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดเลยค่ะ หนูอยากรู้ว่าที่นั่นมันมีอะไร และแล้วเอวา ก็มาถึงโลกมนุษย์อย่างปลอดภัย เธอก็ยังงงอยู่ว่าที่เธออยู่นี้ เรียกว่าอะไร ที่ไหนกันเนี่ย ฉันต้องไปที่ไหน ที่นี่ เขาเรียกว่าโลกมนุษย์เหรอ ดูสิ นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย อากาศดีจัง นั่นอะไรนะ ตัวเขียวเขียว ต้องไปดูซะหน่อยแล้ว หรือว่าจะเป็นพวกผีปีศาจ ฉันจะได้จัดการ บังอาจมาบุกวัดฉันเหรอ หารู้ไม่ว่าที่นี่ ใครจะเข้ามาไม่ได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวก่อนสิ หน้าเหมือนคนชะมัด เน่เธอ มาทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันเรียก เธอได้ยินหรือเปล่า ฮะ เธอนั่นแหละ ฉันเรียก แล้วนี่ แต่งตัวอะไรน่ะ ทำไมไปตกถังสีที่ไหนมาฮะ เปล่าซะหน่อย ฉันไม่ได้ตกถังสี นาย ผิวขาวจัง ขอจับหน่อยนะ โห โห สุดยอดไปเลย ฉัน ฉันสีเหมือนนายแล้ว เฮ้ย ไปก่อนละนะ แต่จะว่าไป ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ที่นี่ฉันจะอยู่ยังไง นายรู้หรือเปล่า ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอจะอยู่ยังไง แต่ตอนนี้ฉันว่าเธอไปเปลี่ยนชุดดีกว่าไหม ชุดนี้มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ ถ้าใครเห็น ไม่อยากจะคิด ปะ ฉันจะให้เธอไปเปลี่ยนชุดที่มันดีกว่านี้ บ้านเธออาจจะใส่ชุดแบบนี้เดินไปเดินมา แต่ที่นี่ไม่ใช่ เข้าใจไหม เหรอ ห้ามใส่ชุดแบบนี้เดินเหรอ ฉันว่ามันสบายที่สุดแล้วนะ ไปเถอะน่า ไม่ต้องพูดมาก เฮ้ย หลุดมาจากโลกไหนเนี่ย ถึงแต่งตัวอะไรแบบนี้ เฮ้ย อุจจาตาชะมัด ช่างเถอะน่า ช่วยคนถือว่าทำบุญอย่างหนึ่งก็แล้วกัน เสร็จหรือยัง ฉันถามว่าเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว กำลังจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละน่า อืม ชุดอะไรเนี่ย เกะกะจัง ผิวฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าถ้าใส่ชุดพวกนี้ ฉันไม่เคยใส่เลย ก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งฉันซักดีแล้วนี่นาสะอาดมาก จริงสิ เธอบอกว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหนเหรอไม่มีบ้านเหรอฮะหรือไง บ้านฉันน่ะเหรอมี แต่อยู่ไกลมากเลย ฉันมาเที่ยวน่ะ เดี๋ยวฉันก็กลับแล้ว ถ้ายังไง ก็ขอบใจนายมากเลยนะนายนี่เป็นคนดีจริงๆ ไว้เจอกันใหม่ก็แล้วกัน โชคดีนะไปแล้ว เฮ้ย ไปไหนดี ฉันจะไปไหนดีนะ คนที่โลกมนุษย์นี้เขาทำอะไรกันบ้าง ถ้าเป็นโลกฉันก็ไม่ต้องทำอะไรเลย อืม ดูก่อนกันแล้วกัน อะไรน่ะ ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจานละยี่สิบครับก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวไหมครับคุณ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ อืมเอาไว้ทำอะไรน่ะ เขาก็เอาไว้กินนะเซ่ถามแปลกๆไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวไงฮะถ้าไม่เคยลองสิแล้วจะติดใจอร่อยมากๆเลยยี่สิบบาทเอง ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเหรอ ฉันไม่มีหรอกยี่สิบอะไรนั่นน่ะ แต่ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยว ขอกินได้ไหมล่ะฮะ ขอกินหน่อยนะ อืม เอายังไงดีนะฉันเออจริงๆแล้วฉันก็ขาดลูกจ้างนี่นะ ถ้างั้นเธอมาเป็นลูกจ้างร้านฉันก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะให้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีทุกวันเลยก็ได้ ถ้าทางจะเป็นคนหลงทาง เอ้ามานั่งอะไรตรงนี้แล้วเนาะฮะ นั่งทำไมตรงนี้ไปนั่งบนโต๊ะสิ เออพอดีฉัน เมื่อยขาน่ะอยากนั่งตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง และฉันว่าฉันจะนอนที่นี่เลยนะคืนนี้ โอ้โหนอกจากจนแล้วไม่มีบ้านอยู่ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยน่าสงสารจัง เอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวคืนนี้เธอไปพักที่บ้านฉันก็ได้ แล้วพรุ่งนี้เธอก็มาขายก๋วยเตี๋ยวแทนฉันเพราะว่าฉันจะไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด เดี๋ยวฉันจะสอนสูตรสูตรเธอเลยวันนี้เฮ้ยหัวพันไปหมดเลยลิ้น เฮ้ย หวังว่าจะไว้ใจได้นะเนี่ยน่าจะไว้ใจได้แหละนะ ไว้ใจได้ใช่ไหม ฉันไว้ใจเธอได้ใช่ไหม เฮ้ยเสี่ยงดวงไปแล้วกัน ยังไงก็ต้องปิดร้านอยู่ดี เอาเถอะหน้ากลับมา เผื่อมีอะไรดีๆก็ได้ พูดว่ายังไงนะ ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อย จานละยี่สิบ อืม สนุกดีนะ ไม่เห็นน่ากลัวเหมือนที่แม่คิดไว้เลย